ได้เลยครับ ครับอันน่ะสู่เซสวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ครับเรา GELBOYS
พวกเรา GELBOYS
ครับผมViral Song of the Year ครับเพลงเลิกกันแล้วรักก่อน เลิกกันแล้วรักก่อน เปิดตัวกันเดย์เดย์เดย์รู้เลยนะ
โอ้ยคิดว่าต้องดักคิวด้วยนะ
ไวรัลจริง
ของจริง
เอา
บางคนลืมชื่อไปแล้ว
ครับ ก็จริงก็ดีใจครับแล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเข้าชิงแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่โหวตให้ก็วันนี้มี อะไรพิเศษพิเศษด้วยก็ฝากด้วยครับ
เขาประกาศหรือเปล่า
โชว์มีโชว์ป่ะประกาศ
เอาประกาศแล้วมีโชว์
เขาประกาศแล้วเนาะเออประกาศแล้ว
มีโชว์มีโชว์
มี
ประกาศแล้วมีโชว์
ใช่ มีโชว์พิเศษครับพวกเราก็เตรียมโชว์กันมาทำให้อย่างเต็มที่ครับผม ครับก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่โหวตเพลงViral Song ให้กับพวกเรานะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะครับวันนี้จะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรก็ขอบคุณมากๆนะครับรอลุ้นกันนะฮะ
ครับ
ครับ อะไรนะครับ เลออนเลยครับเลออน
จริงๆ ไม่มีอะไรเลย เพราะว่าไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม มีแค่แบบเออกินไหมทาร์ตไข่แค่นั้น คุยกันแค่นั้นครับ แล้วก็แยกย้ายกลับบ้าน ไม่มีไม่กล้าถามด้วยแหละ เพราะว่าไม่ชอบโดนปฏิเสธ
คือเราก็พยายามถามมาตลอด ทุกเวลานะครับตอนที่คุยกันที่พวกเราแต่ว่าเขาไม่บอก
คือเอาจริงๆพี่เมื่อวานที่พวกพี่ถามอ่ะผมก็รอให้เขาหลุดนะเพราะผมก็อยากรู้ต่อแต่ว่าเขาไม่ยอมหลุด
ผมเลิกลากเพราะว่าเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าพี่บอสจะตอบเพราะเราได้รู้เหมือนกันแต่ว่าเขาก็ไม่ตอบเลยไม่ตอบ ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันครับ
อยากรู้เหมือนกันครับ
อยากรู้เหมือนกัน
ไปลุ้นไปด้วยกันเนาะลุ้นไปด้วยกัน
พี่เป็นน้องเราไม่ได้อะไรพี่เลยนะ
ไม่รู้เลยครับ เอาจริงๆพี่สาบานผมไม่รู้จริง
ไม่รู้จริงๆครับ ผมก็สาบานเหมือนพี่นิวเลย
สาบานเลยครับสาบาน
ไม่รู้จริงๆ
สาบาน
คือถ้ารู้ผมจะ spoil ให้สุดเลยอ่ะจะผมเตือนพี่บอสไว้เลย
ต้นปีครับ
ใช่ครับ ความจริงนะตอนนี้เราก็ผมว่าพยายามเตรียมร่างกายเตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยว่าตอนนี้พร้อมบ้างแล้วก็เดี๋ยวมีการพัก
เพราะว่าจริงๆแล้วพวกเราก็เหมือนไม่ได้เข้าตัวละครมานานอะไรเงี้ยรูปร่างหน้าตาหรือทรงผมพวกผมก็เปลี่ยนแล้วว่าเดี๋ยวก็ต้องกลับไปเป็นตัวละครแล้วต้องกลับเป็น
อืม อืม
character อะไร
ใช่ครับ
ครับผมก็ฝากด้วยครับผม GELBOYS ซีรีส์2นะครับผมก็เรื่องอะไร จะมีอะไรขึ้นหน้าสามารถเจอเจอกัน
ครับ
นะครับ
ครับ
อืม
ขอบคุณครับพี่ๆขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ